เอาเรื่องเหรอเอาพี่พาเรื่องของคุณมาดิสวัสดีครับทุกคนใช่แล้ว โอเค วันนี้เรามาอยู่กับคลิป Q&A นะครับผม เป็นคลิป Q&A ที่ทำที่โรงเรียนนะครับผมนะตามที่เห็นด้านหลังเลย โคตรจะสวย วันนี้ Q&A ก็มีทั้งหมดประมาณ 10 ข้อนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กับ finnoi แล้วก็มิสเตอร์เคซี่ด็อกนะครับ โอเคมาเริ่มคำถามแรกกันนะครับผม คำถามแรกเขาถามว่าทำไมถึงทำ YouTube ช่องนี้ขึ้นมานะครับผมก็ต้องตอบไปเลยนะครับผมว่าที่ทำช่องนี้ขึ้นมาก็อยากจะให้ ทุกคนที่ดูมีความสุขนะครับผมไม่เครียดแล้วก็ผ่อนคลายปัญญาอ่อนมากับ finnoi นะครับผม นั่นแหละครับ ข้อที่2นะครับผมแรงบันดาลใจในการเรียนคืออะไรนะครับผม เดี๋ยวครับ <laughs> ย่อเซนเซอร์ถ้าแรงบันดาลใจก็คืออนาคตผมตั้งใจที่จะเป็นยูทูบเบอร์แบบล้าน sub โอ้โหแบบดังเลยครับน้องๆก็ อยากดังจริงๆแล้วผมก็เลยตั้งใจเรียน ศึกษาแล้วก็เอามาปรับใช้กับคลิปที่เห็นนี้ได้เลยครับผม ข้อที่3ผมสิ่งที่อยากมีในอนาคตนะครับผม ก็คือแฟนแล้วก็แฟนนะครับ หยอกก็มีพวกเงินพวกกล้องมีสตูดีๆให้ทีมงานอยู่มีคอมแรงๆให้ทีมงานตัดต่อนะครับผมนั่นแหละมาคำถามที่4ครับผมทำไมถึงคิดว่าอยากทำ YouTube แล้วมีความสุขไหมหลังจากที่เริ่มทำ YouTube มานะครับผมที่อยากทำ YouTube เพราะว่าก็ตามนั้นเลยครับผมอยากให้ทุกคนที่ดูมีความสุขนะครับผม แล้วก็ มีความสุขไหมหลังจากที่ทำมาก็ มีนะครับผมเป็นแบบวิวที่ค่อนข้างที่จะเยอะในแต่ละคลิปที่ทำกลับมานะครับผมแล้วก็ เป็น บางช่วงก็ที่ว่าลงคลิปไม่ได้ก็ มีติดปัญหานิดหน่อยนะครับผมก็อาจจะ ไม่ได้มีความสุขตลอดนะเพราะว่า ในทุกๆอย่างที่เราทำขึ้นมานะผมมันก็มีทั้งมีความสุขและไม่มีความสุขนะครับผม นั่นแหละ คำถามที่5นะครับผมถ้าสมมุติว่าตอนนี้ไม่ได้ทำ YouTube จะทำอะไร อันนี้ผมก็ว่าน่าจะเรียนปกตินั่นแหละครับไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ก็ไม่แน่นอนนะครับผมว่าผมอาจจะไปทำอย่างอื่นก็ได้ข้อที่6นะครับผมถ้าได้เงินจากการ YouTube จะเอาไปทำอะไรนะครับผม ก็อย่างแรกเลยนะครับผมก็คือหาคอมดีๆนะครับผมเอามาไว้ ลงคลิปนะครับผมเอาไว้ทำในคอนเทนต์ที่ว่าอยากทำนะครับ แล้วก็บางส่วนที่ว่าที่เป็นโปรเจกต์ที่อย่างหนึ่งที่ว่าเราอยากทำก็ส่วนหนึ่งคือต้องใช้คอมเลยนะครับผมเพราะอาจจะเป็นกล้องด้วยนะครับผมเพราะว่า ที่ถ่ายเห็นอยู่ก็คือเป็นกล้องโทรศัพท์หมดเลยนะครับผมอ่ะข้อ7นะครับผมเฉลี่ยในการทำคลิปคลิปหนึ่งคือเท่าไหร่นะครับผม ต้องบอกว่าไอคลิปที่มาเห็นมาเรื่อยๆก็คือมันไม่เท่ากันเลยสักคลิปหนึ่งนะครับผมแต่ส่วนมากก็ถ้ามีไอเดียวันไหนหรืออะไรตอนไหนก็สักประมาณ1 เดือนนะครับผมแต่ถ้าแบบช่วงนั้นคือกระแสมาแล้วก็จะทำคลิปลงต่อไปเรื่อยๆนะครับผม ข้อ8นะครับผม มันเป็น คำถามที่ว่าเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับผมก็จะช่วยได้แล้วก็ช่วยได้บ้างนิดนึงนะครับผม ถ้าครอบครัวมีปัญหาควรทำยังไงนะครับผม คำถามนี้ผมว่าต้องดูก่อนว่าครอบครัวนั้นมีปัญหาเรื่องอะไรนะครับผมต้องหาต้นเหตุให้เจอนะครับผมแล้วก็ต้องมาดูอีกว่าพอเกิดอย่างนี้เราจะแก้ปัญหายังไงนะครับผมข้อ9เราผมแรงบันดาลใจในการทำ finnoi นะครับผมก็คือตังครับผม ใช่เดี๋ยวหยอกนะผม ก็มีแบบ มีโล่เป็นของตัวเองมีช่องเป็นคนดังนะครับผมน่ะแรงบันดาลใจนะครับผมแล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายแล้วผมเป็นอะไรที่ว่าหนักมากก็คือ มารีวิวอาคารเรียนนะครับผมใช่แล้วเราก็จะมาเริ่มจากชั้น4ลงไปชั้น1นะครับผมอ่ะอย่างที่ผมเรียนห้องนี้ก็คือเรียนห้อง543นะครับผม เป็นห้อง3/8นะครับผมก็ต่อมานะครับผมเป็นห้อง542นะครับผม นี่เป็น ห้องของม.3/7นะครับผมก็เป็นห้องคล้ายๆห้องทีมนะครับผมFC กูนะครับนั่นนั่นแหละ คน FC อยากออกคลิปนะครับ ไป เรามาถึงห้อง541นะครับผมห้องนี้เป็นห้องของ2/2นะครับผม แต่เขาเรียนอยู่เราก็จะไม่รบกวนเยอะนะครับอันนี้เป็นห้องศูนย์คอมพิวเตอร์ครับผม ก็เป็นห้องคอมเอาง่ายๆแล้วตรงนี้เขาก็ ขึ้นทาสีมาใหม่นะครับผม นี่ก็เป็นกระจกครับผม ส่องเห็นอนาคตตัวเองว่าโคตรหล่อเท่เลยว่ะ <laughs> นี่ก็ห้องน้ำนะครับไม่มีอะไร ในส่วนของตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นห้องที่เมื่อก่อนจะเป็นห้องศิลปะนะครับผมเวลาเรียนศิลปะ นั่นแหละครับข้างในนี้เลยเป็นศิลปะนะครับ ก็จะมีรูปวาดที่ นักเรียนมปลายแล้วก็นักเรียนมต้นหรืออะไรเขาทำนั้นก็คือจะมาแปะไว้ตรงนี้นะครับผม ก็ ห้อง531นะครับผม531จะเป็น ห้อง2/9นะครับผมนี่นะครับผมห้อง532นะครับผมเป็นห้อง2/10นั่นแหละครับ533นะครับผมเป็นห้องของ2/11นะครับผม และตรงนี้ก็จะทาสีใหม่เลยนะครับผมตอนแรกจะไม่ได้เป็นสีอย่างนี้นะครับ แล้วก็เราก็มาพบ teacher มาครับผม Hello.
What are you doing?
Doing YouTube.
Teacher. Hello everyone, welcome to YouTube.
Finnoi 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 Finnoi.
Pinoy.
Yeah.
Pinoy.
<laughs> Okay.
I am Pinoy teacher.
Yeah, very good.
Bye bye.
You do when I upload, you will famous and popular. <laughs> Bye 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 bye.
Bye bye.
523นี้นะครับผมก็จะเป็นห้องเรียนของ2/8นะเป็นห้องเรียนเก่าเรานะครับผม522นี้นะครับผมก็จะเป็นห้องเรียนของม2/7นะครับผมใช่ ห้องสุดท้ายแล้วนะครับผมก็คือ521ก็คือมรู้สึกว่าน่าจะเป็นม1/12นะใช่ครับผมแล้วก็เพื่อนกูอยู่ตรงนั้นนะครับ เนี่ยที่โบกมือนั่นแหละ บอกไปดิ นั่นแหละครับผม นี่นะครับผมก็จะเป็น ห้องสมุดนะครับผมเอาไว้สืบค้นนะครับผมหรือเอาไว้อ่านหนังสือก็ได้แล้วก็พบกับครูประจำชั้นนะครับเปิดเลย เดี๋ยว โอเคครับก็โดยรวมตึกผมก็มีเท่านี้นะครับผมไม่มีอะไรแล้วก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับ Q&A นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผม อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ finnoi และมิสเตอร์เคซี่ดอด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ